เห็น อุ้ยโอนเสร็จแล้วเว้ย โอ้โห เฮ้ยหมอเดี๋ยว เอาละครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปดูหมอกครับโอ้ยหมอกบนเขาค้อ แต่ที่พักของเรานะมันอยู่ในแอ่งนะครับเราก็เลยต้องวิ่งขึ้นไปเรามีมุนหมอมาข้างหลังนะเลยใช้นางเป็นตากล้องให้ซะเลย โคตรดีแฟนพี่โยนะครับข้างหลังเนี่ยแบบ รถพี่โยแบบไม่ได้ใส่พักเท้ามานะไม่ได้เอารถยนต์กันนะเอามอไซค์มาก็เลยแบบโอ้ยยัดแค่มองไม่เห็นเลย หมอมองไม่เห็นทางเลยว่ะ โอ้โคตรหนาว แม่งดูดิ โอ้โหเห็นเห็นกันประมาณสักร้อยห้าสิบเมตรอะร้อยเมตรเองล่ะเห็นไหมโอ้โห อือหือ ดูครับ แม่ ใครบอกก็ต้องทำไมต้องไปทับเบิกใช่ไหมเออมาเขาค้อก็เห็นไหมหมอ สวยไม่ต่างกันเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วเป็นจุดชมวิวตอนนี้โอ้ยโคตรหนาวกูพลาดแล้วไม่เหมือนไม่ได้เอาถุงมือมาเนี่ย ก็กะว่าจะถ่ายรูปให้กับเพื่อนๆนะไม่ทันนะ แม่ง วิ่งไม่ทันพวกมันเลย เจ็บก้นไหมหมอ เจ็บก้นเปล่า เจ็บก้นไหม เจ็บก้นหรือเปล่า โอเคไม่ไม่ไม่รู้ <laughs> แต่รู้รู้ก็รู้ไม่ได้ยินก็ไม่ได้ยิน ไม่ไม่ไม่เออแสดงว่าไม่เจ็บแหละ <laughs> โอ้ดูดิ แม่งโน่นตะวันขึ้นไปสองโมงแล้วสามโมงแล้วหมอกยังกับอยู่ข้างบนเลย อือหือ เดี๋ยว อันนี้นะครับหมอก็ไม่เคยซ้อนเรานะ เออแบบต้องขี่ให้เขารู้สึกว่าปลอดภัยอ่ะเออ ดูสิทุกคนร้อยเมตรพี่ถึงมองเห็นอือหือ ว้าว บ้าที่สุดเลย ยัดแค่ มองไม่เห็นทางเลยอะ อะไรจะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ยเนี่ยผมจะต้องพาแบบ เอฟ ซี ผมมา ตลอดเลยอ่ะอืมรับรองครับปีนี้ผมจะพา เอฟ ซี ผมเที่ยวให้สุด อืมดีไหม ถ้าดีฝากแชร์ด้วยทุกคนถ้าดีฝากแชร์ด้วยไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ผู้ชาย เอฟ ซี ผู้หญิงนะครับ เอฟ ซี กระเทย เอฟ ซี ดี เอฟ ซี ทอมนะทุกคนนะถ้าเป็น เอฟ ซี บอกว่าเออผมเป็น เอฟ ซี พี่กิตนะครับ มาด้วยกันได้เลยนะครับผมจะพาพวกเรามาเฮ้ย โคตรเท่ครับน้องๆดูถ่ายรูปหมอถ่ายรูป แชะแม่งโคตรสวย เราต้องได้ไปดูทะเลหมอกด้านบน เราต้องได้ไปดูทะเลหมอกข้างบนกัน คิดดูครับผมผ่าวงหมอกออกมาแบบ เกินไปอะ เดี๋ยวเรามองลงไปข้างล่างนะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปปุ๊บเรามองลงมาข้างล่างเราจะได้เห็น ดูโอ้ยข้างหลังหมอหันไปดูข้างหลังหมอ เล่นตื่นครับ คือบ้านเราไม่ได้อยู่แถวนี้เออ นี่ นิ่มนวลนิ่มนวลนิ่มนวล วู้ สวยงาม เอานี่ก็ได้เลยเว้ย อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ เอานี่ก็ได้นะเว้ย วู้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  ไอเซอร์ โคตรคุ้มอ่ะ เดี๋ยวระวังรถด้วยระวังด้วยวัยรุ่นแต่ตรงนี้ก็พอ แต่มันขายาวอยู่ไอ้นี่ ไอโยไปไหน ฮะ ไอโยวิ่งขึ้นไปเหรอ ใช่ป่ะ สวยสวยเหมือนกันเลยอ่ะ ไป เฮ้ยหมอเดี๋ยว เอาหมอไหว ได้แล้ว ได้ได้ เราก็ถ่ายเขาไม่ทันอยู่ดี โอเค let's go โคตรสวยหมอเอ็งดูดิ ใช่ ความรู้สึกตอนนี้แบบ เหมือนกูพลาดยังไงไม่รู้ กูจะเห็นปะนี่ ต้องเห็นแหละต้องเห็นต้องเห็นต้องเห็น ต้องเห็น ต้องได้เห็นหมอกเลย ต้องได้เห็นต้องได้โอ้โหมันหายไปไหนวะหมอ อ้าวโอเค สวยมากสวยมากเราไปหาจุดถ่ายรูปกัน เฮ้ยมาถึงแล้วทุกคน มันคุ้มค่า การที่เราได้มา เจ็ดไหม ว้าวว้าวว้าว ว้าย สวย แม่นอยู่ไปมันต้องต้องยางไปฟังทางนั้นวะ หรือว่ามันมีหม่องจอดรถข้างบนหรือเปล่า โอเครีบไปสำรวจกันเดี๋ยวมันจะหมด เดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่ามีตรงนั้นมี ของกิน กูก็นึกว่ามันจะมีอะไร ตรงนั้นมีของกินด้วย อ้าวเอส หมอเองทำงานดีมากเลยมึงเดินตามอย่างเดียวเลย เชื่อปุ๊บ ไปหลามพา เอฟ ซี ไปเที่ยวกันทุกคน เออเราเราถ่ายเขานะอ้อน อ้อนเราก็จะถ่ายได้พวกเขาได้ นั่งได้ยังกระโปรงกระโปรง กระโปรงนายอย่าให้ล้อปั่นเด้อล้มไปดิ รองเท้าขึ้นไป โอเคป่ะ เดี๋ยวไม่ทันเขา <laughs> โหหมุนหมวกใส่หัวเกินเวอร์เกิน เห็นไหมนะ โหเห็นไหมนะเห็นไหมเนี่ย ลูกสาวผู้ใดมาหาเหตุการณ์เหตุงานแถวนี้เนี่ย โอ้โหทุกคน สวยงามพระรามแปดเลย อะไรนะจ๊ะ ชื่อชื่อหน่อยได้โอเคเดี๋ยว ช่วยชื่อหน่อยค่ะ ช่วยชื่อหน่อย
คนละอันก็ได้
คนละอันก็ได้ โอ้ทำไมพี่ไม่มีตังเงินสดเลยหนู
คนก็ได้
เย้เคมันโอนเป็นด้วยเฮ้ยโอ้โหบอกไม่มีตังสดมันโอนก็ได้ค่ะ
ชื่อน้อง
ช่วยซื้อหน่อยอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวโอนให้อะไรเท่าไหร่
สามห้าสามอันหรอ
สามสิบห้าสามอันร้อย สามสิบห้าสามอันร้อย อ่ะ อันนี้ใช่ไหม
เป็นผู้ชายจ้ะไม่มีผู้หญิงจ้ะ
เป็นผู้ชายจ้ะไหม เฮ้ย มาอีกคนแหละ
สี่สามคนสี่คน
เอาอีกแก
ไม่รู้สี
เนี่ย
ชมพู
เอามา อันนี้อะไร อ่ะ
พี่เอาม่วงมา
อ่ะ
พี่ช่วยซื้อหน่อย
เอามา
เอามาพี่เอาก็ใครก็สีเตาจัว
到底这只就省上买去啊？
สีมันไม่เหมือนกันนะเอาสีไม่เหมือนกันนี่สีฟ้า
ชื่อ หมอหมอ
สีฟ้า
วันนี้นี่เอาคนละเท่าไหร่
ค่ะพี่ถ้ามาหมดนี่น่าจะพี่ซื้อไม่ไหวแล้วค่ะ
ก็ว่าอย่างนั้นแหละ ใช่มันก็พูดมันมันดูถูกจริงๆอ่ะ
มันจะดูทุก
ไม่ก็ถูกดูถูกแล้วก็คือพี่ไม่มีปัญญาซื้อหนูไงก็ถูกเหรอ
ไม่ใช่หนูหมายถึงว่าถ้ามาเยอะๆนี่น่าจะพี่ซื้อไม่ไหว
หมายถึงว่านี่นอกจากพวกเธอแล้วยังมีคนอื่นอีกงั้นเหรอ
ใช่ พี่ไม่ต้องซื้อแล้วพี่ซื้อแค่นี้ก็ได้เพราะเขาอยู่นู่นกันหมดแล้ว
ได้เออ
พี่ไปจากตรงนู้นพี่ได้ซื้อเยอะแน่
อันละเท่าไหร่
สามห้าสามอันร้อย
ตัวร้อย
หนึ่งร้อย
ห้าตัวห้าตัวร้อย
อ่ะมา เอา สองร้อยใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ร้อยเจ็ดสิบห้า
เอาอันละสามสิบห้า เองเอาเปรียบเขา
ก็สองร้อย
อันนั้นขายป่ะนั่นน่ะ
ขายหมดแล้ว
เป็นตัวสีสีนี้
เอาใครจะเอาสองตัว
หนู
พี่ให้โอละน้อยออก
ฮะ
พี่ให้อะไรใช่
ก็ได้น้อยออกก็ได้อีกตัวนึงอ่ะ
ใช่ มา
อ่ะ
ได้เหรอ
พี่เอาคนออกแรกออกหลังคะ
เอาออกแรกเอาให้คนให้เอาให้คนออกแรก อาเป๊ะเป๊ะตา
คนนี้ได้
หนูได้ค่ะ
เทียดขี้ พวกเองนี่นะเกินไปจริงๆ เกินไป อ่ะโอเคโอนเสร็จแล้วนะ
ยังไม่เสร็จ
ฮะ โอนเสร็จแล้ว
ไม่พี่พี่เอา
อุ้ยโอนเสร็จแล้วเว้ย
เอาแล้วพี่หนี
โอ้ <laughs> เอาพี่หนี
พี่โอนเจ็ดสิบให้หนูนะ
โอเค
โอนเจ็ดสิบ
โอเคเดี๋ยวจ่ายแล้วจ่ายจ่ายแล้วจ่ายยอมแล้ว
ไหนว่าเมื่อกี้เกียวบอกว่าปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหน
เอาเอานึกว่าพี่สาวเอง
ไม่ใช่
จะไม่นึกว่าพี่สาวเองพี่ก็จะไปโอนให้นะไอ้บ้า เอา
โอเคกังหันลมโมงเจ็ดโมง
หมอฝากหน่อย หมอให้ฉันฝากไว้
พี่สามอันเก้าสิบ
หุย
นี่ครับกังหันลมเราอะไรเจ็ดโมง
ไม่ได้ไปก็โหคุณมาช้ากว่าผมอีก เกินไปเปล่า
ตังอ่ะจะเติมน้ำมันได้ยังไง
พี่เจพี่เจถ่ายถ่ายรูปหน่อยพี่
เอาก็บอกแฟนพี่ซื้อสิ
มา
และพี่จะมา
โอเคโอ้
พี่เรียกใครอ่ะ
เอามาถ่ายรูปกับพี่กันเร็ว มาถ่ายรูปกับพี่กัน
พี่ใครด้วย
มาดิ
ใครด้วยปูไม่ใครด้วย
มาดิ ไม่ยังไงวะ
ไม่ถ่าย
สันสันถ่ายถ่ายกูก่อนเดี๋ยว มาดิ ยัดแค่ เต้นให้ดูดิ
โอเคลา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 ตา
อีกแล้ว
ไอ้
ไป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 มันจะตก อันนี้ก็เกินไป เกินไปป่ะนี่